นางเอกดังชีวิตสุดดิ่งรถคว่ำหน้าเสียโฉมซ้ำถูกแฟนทิ้งไปดื้อๆ นางเอกหนึ่งร้อยล้าน ไอซ์ปรีชญา วันนี้ได้มาเปิดใจในรายการ Woody Interview หลังผ่านมรสุมชีวิตย้อนเล่าจุดเริ่มต้นของการเป็นโรคซึมเศร้าถึงขนาดเคยแพ้ยาจนเห็นภาพหลอนและกรามค้าง จุดเริ่มต้นความซึมเศร้ามันเข้ามาตอนไหน ไอซ์ปรีชญา เก้าปีที่ผ่านมาค่ะก็รู้ตัวว่าตัวเองผิดปกติไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้เช่นการลุกออกจากเตียงการตื่นนอนคือเรื่องยากมากสำหรับคนที่เป็นโรคนี้คือเหมือนกันว่าเราไม่อยากตื่นเพราะรู้ว่าตื่นมาแล้วเราเศร้าเริ่มมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันรู้สึกว่าเราแปลกเริ่มทานอาหารน้อยลงเบื่ออาหารหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่แล้วก็เริ่มนอนไม่หลับก็เลยมาทำทดสอบในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าคือทุกข้อเลยค่ะตรงหมดเลยหลังจากนั้นไอซ์ก็ไปหาคุณหมอ เท่าที่รักษามาพอจะรู้ไหมว่าเกิดจากอะไร ไอซ์ปรีชญา คุณหมอบอกว่าเป็นพันธุกรรมด้วยหนึ่งส่วนเป็นพันธุกรรมแล้ว ก็อีกเรื่องคือเรื่องเครียดที่มีผลกระทบหรือว่าเป็นภาวะสูญเสีย เป็นตั้งแต่ช่วงภาพยนตร์ เอ ที เอ็ม ไหม ไอซ์ปรีชญา ตอนนั้นยังไม่แน่ใจตัวเองว่าเป็นหรือเปล่าแต่ว่าพอหลังจากนั้นหนูแน่ใจแล้วและอีกส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากที่เราประสบอุบัติเหตุรถคว่ำแล้วก็ถูกแฟนทิ้งรู้สึกว่ามันแย่จังเลยชีวิตช่วงนั้น รถคว่ำกับแฟนทิ้งมันโยงกันได้ยังไง ไอซ์ปรีชญา เราคิดว่าตัวเองไม่สามารถกลับมาทำงานในวงการบันเทิงได้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าหน้าเราเสียโฉมคือมันแทบจะไหลออกมาแล้วอะลูกตาต้องใช้เวลารักษาอยู่เป็นปีๆเพื่อที่จะทำให้แผลยุบลงไปซึ่งเจ็บมากๆด้วยและเกี่ยวกันได้ยังไงเรื่องแฟนทิ้งใช่ไหมพี่เพราะว่าเราบอกเขาว่าเราอาจจะกลับมาหน้าตาไม่เหมือนเดิมแล้วนะเขาไม่ได้ขอเลิกแต่ว่าเขาหายช่วงนั้นใช้เวลานานไหมกว่าหน้าจะเข้าที่ไอซ์ปรีชญา นานมากๆค่ะประมาณ สามถึงสี่ ปีได้เลยนะคะซึ่งไอซ์ไม่ส่องกระจกเลยต้องเอาผมข้างหนึ่งมาบังหน้าเพื่อไม่ต้องการให้เห็นแผลเราเครียดไม่อยากส่องกระจกไม่อยากออกไปเจอใครรู้สึกแย่รู้สึกนอยบวกกับแฟนทิ้งอีกก็หนักเลยตอนนั้นบวกกับที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยว่าโครงหน้าเปลี่ยนคนที่มองเข้ามาก็ยิ่งทำให้คุณกดดันมากยิ่งขึ้นตอนนั้นสภาวะจิตใจเป็นยังไง ไอซ์ปรีชญาใช่ค่ะภาวะคือไม่อยากอยู่แล้วค่ะคือรู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วคือเราผ่านเรื่องราวผ่านปัญหาผ่านการบูลลี่ผ่านอุบัติเหตุครั้งใหญ่มาแล้วก็ด้วยโรคนี้ด้วยที่เราเผชิญอยู่ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงที่แย่ที่สุดวันที่หนักสุดจำได้ไหมเกิดอะไรขึ้น ไอซ์ปรีชญาไอซ์ไม่ได้ทานข้าวเลยพี่วูดดี้เกือบอาทิตย์ได้มั้งคะแล้วก็วูบไปในห้องน้ำหลังจากนั้นเข้าโรงพยาบาลวิธีในการอยู่กับโรคซึมเศร้าอยากให้แบ่งปันเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคน ไอปรีดยา เริ่มจากที่มีอยู่วันหนึ่งไอรู้สึกว่าฉันไม่อยากอยู่แล้วนะ และฉันต้องการความช่วยเหลือมากๆ ซึ่งตอนนี้คนที่จะช่วยเหลือได้ก็คือโรงพยาบาลไอโทรไปโรงพยาบาลบอกว่าหนูอยากตายแล้วเขาก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งแล้ว ก็ให้ฟังเสียงรอสายอยู่ประมาณห้านาที ได้ก็บอกว่าพอดีไม่มีแผนกนี้ต้องโอนสายไปให้โรงพยาบาลอื่นถ้าในขณะนั้นหนูตัดสินใจว่าหนูจะจบละ คือต้องการความช่วยเหลือแล้วคือร้องให้เพื่อขอความช่วยเหลือในความคิดตอนนั้นคิดว่าคนที่จะช่วยเราได้คือคุณหมอที่จะช่วยรักษาและประคับประคองเรื่องสภาพจิตใจในตอนนั้นโทรไปประมาณห้าโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่าอีกสามเดือนค่อยมาทำการนัดใหม่เพราะคิวไม่ว่างก็คือถ้าเป็นตอนนั้นหนูคงไม่ได้อยู่แล้วแต่หนูก็โทรไปจนได้โรงพยาบาลที่รักษาตัวและก็ดีขึ้นนี้แล้วค่ะแต่ก่อนหน้านั้นไม่ได้ปรึกษาแพทย์อย่างเป็นทางการ ไอปรีดยาปรึกษาค่ะปรึกษามาโดยตลอดและพยายามที่จะสู้กับมันยากแค่ไหนจะดาวแค่ไหนเราสู้แต่โรคนี้มันต้องรักษาและทดลองยาไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะถึงจะรู้ผลว่าเป็นยังไงในช่วงที่ไอรักษาก่อนหน้านี้ก็มีการแพ้ยาบ้างถึงขั้นที่เห็นภาพหลอนเป็นภาพที่น่ากลัวไม่รู้อาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกเราหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นสัตว์ประหลาดเป็นปีศาจเป็นเงาเป็นลักษณะที่สัมผัสได้ด้วยเหมือนกับว่ามันเชื่อมโยงกับเส้นประสาทแล้วเราก็รู้สึกถึงสิ่งที่มากระทบกับผิวเราด้วยอาการแพ้มันเกิดจากว่าต้องลองทานยาไปก่อนสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ถึงจะทราบว่าเราถูกกับยาตัวนี้ไหมผ่านไปอาทิตย์แรกไม่เป็นไรอาทิตย์ที่สองเห็นภาพหลอนหลังจากนั้นก็ยังทานตัวเดิมอยู่เราไม่รู้ว่าแพ้สุดท้ายกรามค้างตาเหลือกกลับไปข้างหลังสภาพนั้นเลยค่ะยังกลัวตัวเองเลยว่าเป็นไปได้ขนาดนั้นแล้วก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู เพื่อฉีดยาผ่านตรงจุดนั้นมาได้เพื่อนก็เป็นจุดสำคัญที่ช่วยทำให้เรากลับมา ไอปรีดยาเพื่อนค่ะเป็นจุดสำคัญต้องบอกอย่างนี้ว่าพื้นที่ปลอดภัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันคือบางคนพื้นที่ปลอดภัยอาจจะเป็นครอบครัวสำหรับไออาจจะเป็นเพื่อนหรือบางทีอาจจะเป็นคนไกลตัวไอมากๆเลยที่เราปรึกษาคุยด้วยหลังจากที่ไอรักษาตัวเสร็จพอออกมาเราก็มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปเริ่มเห็นแสงปลายอุโมงค์เริ่มอ่านหนังสือเยอะขึ้นแล้วก็มีการเรียนจิตวิทยาให้เข้าใจตัวเองมากขึ้นพอออกมาทุกอย่างเปลี่ยนเหมือนฟ้ามันสว่างจากสิ่งที่มันมืดจากที่รู้สึกว่าไม่ไหวไม่อยากอยู่แล้วแต่พอเราออกมาได้รับการรักษาเหมือนเราได้ศึกษาตัวเองได้เข้าใจตัวเราเองมากขึ้นพลังใจเราก็ค่อยๆฟูขึ้นพอออกมาก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มากขึ้นตอนนี้อยู่กับมันยังไง ไอปรีดยาก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าเราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้นอารมณ์เป็นสิ่งที่กระตุ้นการกระทำหรือความคิดต่างๆเขาเรียกว่าเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาคือปัญหาของเราไม่ได้หายไปไหน และไม่สามารถถูกแก้ไขได้แต่ไอเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาโดยที่เราไม่ได้เศร้าด้วยนะโดยที่เราเข้าใจการที่เราเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันก็มีข้อดีนะมันไม่ได้มีแค่ข้อเสียอย่างเดียวการเป็นโรคนี้เราจะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นเราจะแคร์คำพูดการกระทำคนอื่นแล้วเวลาของเราก็จะนานกว่าชาวบ้านเขาความทุกข์จะคูณไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดีวันนี้มีใครที่เข้ามาเยียวยาหรือว่าดูแลเป็น partner ชีวิตเราไหม ไอซ์ปรีชญา ตอนนี้หนูโสดค่ะแล้วก็ happy กับชีวิตโสดเพราะว่าเราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีเวลาทำกิจกรรมที่เราชอบมากขึ้น ตอนนี้กลับมามี passion ในการทำงาน